เอาต้น ใบแมงลักมาปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันนะคะก็จะมีกินทั้งใบกะเพราโหระพาใบแมงลัก แล้วนะคะวันจันทร์ก็เปิดบ้านไลฟ์สดเหมือนเช่นเคยนะคะทุกคน เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆตั้งแต่วันจันทร์เนาะตั้งแต่วันจันทร์พุธศุกร์เนาะจะอะไรก็ เนาะไม่ได้เป็นแต่เราเป็นกันทั้งหมดเป็นกันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นทำใจ ทำให้มีความสุขนะคะทำเป็นคิด ดื่มกาแฟกันจากทุกคน คนที่ แดชบอร์ดเวลาที่เราดูเวลาคน นี่ตื่นมาก็ไปสำรวจสวนมานะคะก็ ลูกน้องก็แล้วนะคะวันจันทร์ก็เปิดบ้านไลฟ์สดเหมือนเช่นเคยนะคะทุกคน เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆตั้งแต่วันจันทร์เนาะตั้งแต่วันจันทร์พุธศุกร์เนาะสามวัน สามวันเหมือนนานมากเลยทุกคนพูด ส่งกำลังใจนะคะทุกคนนะแล้วก็อย่าลืม อบ <laughs> รับไม่ได้ จะอะไรหายจะอะไรอยู่จะอะไรก็ เนาะไม่ได้เป็นแต่เราเป็นกันทั้งหมดเป็นกันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นทำใจ ทำให้มีความสุขนะคะทำเป็นคิด อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเวลาให้เพื่อนเพื่อนถึงจะมีเวลาให้เราก็จะเริ่ม น่าจะเริ่มพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็จะเริ่มไปให้กำลังใจเพื่อนเป็นปกติสามวัน สามวันเหมือนนานมากเลยเธียเตอร์เป็นให้มีความสุขนะทุกคนนะไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องไปซีเรียสวันนี้ไม่มีคลิปลงวันนี้จะทำยังไงปล่อยคลิปอะไรพูดอะไรพูด <laughs> แล้วก็ไม่ต้องพันเก้าพันเก้าร้อย วิวแล้วนะคะทุกคนขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ ดื่มกาแฟกันจากทุกคน คนที่ แดชบอร์ดเวลาที่เราดูเวลานั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเวลาให้เพื่อนเพื่อนถึงจะมีเวลาให้เราก็จะเริ่ม น่าจะเริ่มพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็จะเริ่มไปให้กำลังใจเพื่อนเป็นปกติใจกันเหมือนเดิมนะคะวันนี้ขอดื่ม กาแฟทีอินวันนะคะ มีขนมปัง อบเอาต้น ใบแมงลักมาปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันนะคะก็จะมีกินทั้งใบกะเพราโหระพาใบแมงลัก งดไข่งดโปรตีนนะคะ แล้ววันนี้ก็ พี่ๆก็ก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ทุกอย่างจะอะไรก็ เนาะไม่ได้เป็นแต่เราเป็นกันทั้งหมดเป็นกันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นทำใจ ทำให้มีความสุขนะคะทำเป็นคลิปทุกคนนะก็ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ งดไข่นะคะทุกคน <laughs> การเข้าถึงน้อยลงนะคะเนื่องจากว่า เราไม่มีเวลาไปดูให้เพื่อนเพื่อนก็ไม่มาดูให้เราเหมือนกันนะคะ ฉันได้ชาการไลฟ์สดหรืออะไรต่างๆสะสมเวลาหายก็ของป้าไก่ก็หายไปเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจเนาะทุกคนเนาะ เป็นที่ระบบทั้งหมดเลยนะคะจะอะไรก็ เนาะไม่ได้เป็นแต่เราเป็นกันทั้งหมดเป็นกันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นทำใจ ทำให้มีความสุขนะคะทำเป็นคีชาลง challenge ให้ทำต่างๆมากมายถ้าเราไม่สะดวกทำเราก็ไม่ต้องไปกดทำเพราะถ้าเราทำเราต้องทำอยู่เรื่อยๆนะคะทุกคน <laughs> แต่เขาก็บอกอยู่ว่าช่วงนี้จะอะไรก็ เนาะไม่ได้เป็นแต่เราเป็นกันทั้งหมดเป็นกันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นทำใจ ทำให้มีความสุขนะคะทำเป็นคลิป <laughs> รับไม่ได้ จะอะไรหายจะอะไรอยู่ งดไข่งดโปรตีนนะคะ แล้ววันนี้ก็ พี่ๆก็ก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ทุกอย่างจะอะไรก็ เนาะไม่ได้เป็นแต่เราเป็นกันทั้งหมดเป็นกันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นทำใจ ทำให้มีความสุขนะคะทำเป็นคลิป ยังดูเวลาไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ มีทุกคนนะก็ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ งดไข่นะคะทุกคน เออเนาะคนเขาอาจจะเห็นว่าเออของแปลกๆเป็นหม้อเคลือบเป็นโตเคลือบสวยๆนะคะอันเล็กอันใหญ่ นะคะทุกคนนะก็ เป็นกำลังใจให้นะคะการเข้าถึงน้อยลงนะคะเนื่องจากว่า เราไม่มีเวลาไปดูให้เพื่อนเพื่อนก็ไม่มาดูให้เราเหมือนกันนะคะ ฉันได้ อากาศก็ฟ้าเปิดอยู่นะคะแต่ว่า ไม่เต็มที่ นี้เราก็มาทักทายเนาะส่งกำลังพันเก้าพันเก้าร้อย วิวแล้วนะคะทุกคนขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ งดไข่งดโปรตีนนะคะ แล้ววันนี้ก็ พี่ๆก็ก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ทุกอย่างรอแตกแสนแตกล้านแต่เมื่อวาน เอ่อคลิปที่เราไปเที่ยว เอ่อไปไปเที่ยวตลาด สามชุกอะทุกคนแล้วป้าไก่ก็ไปถ่ายพันเก้าพันเก้าร้อย วิวแล้วนะคะทุกคนขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ งดไข่งดโปรตีนนะคะ แล้ววันนี้ก็ พี่ๆก็ก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ทุกอย่าง ดื่มกาแฟกันจากทุกคน คนที่ แดชบอร์ดเวลาที่เราดูเวลาเอาต้น ใบแมงลักมาปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันนะคะก็จะมีกินทั้งใบกะเพราโหระพาใบแมงลัก การไลฟ์สดหรืออะไรต่างๆสะสมเวลาหายก็ของป้าไก่ก็หายไปเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจเนาะทุกคนเนาะ เป็นที่ระบบทั้งหมดเลยนะคะ ถ่ายร้านร้านที่เขาขายหม้อเคลือบอะไรต่างๆปิ่นโตเคลือบ เออ ขึ้นเป็นขึ้นเป็นพันพันเก้า พันเก้าทุกคนนะก็ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ แต่ว่าที่นี่ซื้อกินก็ไม่แพงนะใบแมงลักใบโหระพาเงี้ยกำละห้าบาทกำเยอะกำเบ้อเร่อเลยคน นี่ตื่นมาก็ไปสำรวจสวนมานะคะก็ ลูกน้องก็ คน นี่ตื่นมาก็ไปสำรวจสวนมานะคะก็ ลูกน้องก็รอแตกแสนแตกล้านแต่เมื่อวาน คลิปที่เราไปเที่ยว ไปไปเที่ยวตลาด สามชุกอะทุกคนแล้วป้าไก่ก็ไปถ่ายอันนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเวลาให้เพื่อนเพื่อนถึงจะมีเวลาให้เราก็จะเริ่ม น่าจะเริ่มพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็จะเริ่มไปให้กำลังใจเพื่อนเป็นปกติคน นี่ตื่นมาก็ไปสำรวจสวนมานะคะก็ ลูกน้องก็รอแตกแสนแตกล้านแต่เมื่อวาน คลิปที่เราไปเที่ยว ไปไปเที่ยวตลาด สามชุกอะทุกคนแล้วป้าไก่ก็ไปถ่ายทำเหมือนเดิมที่เราเคยทำนั่นแหละทุกคนเนาะ เกิดอะไรขึ้นก็รับให้มันได้ในระบบ ถ่ายร้านร้านที่เขาขายหม้อเคลือบอะไรต่างๆปิ่นโตเคลือบ เออ ขึ้นเป็นขึ้นเป็นพันพันเก้าพันเก้าคน นี่ตื่นมาก็ไปสำรวจสวนมานะคะก็ ลูกน้องก็ <laughs> รับไม่ได้ จะอะไรหายจะอะไรอยู่ อากาศก็ฟ้าเปิดอยู่นะคะแต่ว่า ไม่เต็มที่ นี้เราก็มาทักทายเนาะส่งกำลังทำเหมือนเดิมที่เราเคยทำนั่นแหละทุกคนเนาะ เกิดอะไรขึ้นก็รับให้มันได้ในระบบ ด้วยหม้ออบลมร้อน แล้วก็มีวุ้นกะทิ ยังดูเวลาไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ มีเอเตอร์เป็นให้มีความสุขนะทุกคนนะไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องไปซีเรียสวันนี้ไม่มีคลิปลงวันนี้จะทำยังไงปล่อยคลิปอะไรพูดอะไรพูด <laughs> แล้วก็ไม่ต้องอะไรก็ เนาะไม่ได้เป็นแต่เราเป็นกันทั้งหมดเป็นกันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นทำใจ ทำให้มีความสุขนะคะทำเป็นคลิปพูด ส่งกำลังใจนะคะทุกคนนะแล้วก็อย่าลืม แล้วนะคะวันจันทร์ก็เปิดบ้านไลฟ์สดเหมือนเช่นเคยนะคะทุกคน เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆตั้งแต่วันจันทร์เนาะตั้งแต่วันจันทร์พุธศุกร์เนาะตอนนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเวลาให้เพื่อนเพื่อนถึงจะมีเวลาให้เราก็จะเริ่ม น่าจะเริ่มพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็จะเริ่มไปให้กำลังใจเพื่อนเป็นปกติ งดไข่นะคะทุกคน อันนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเวลาให้เพื่อนเพื่อนถึงจะมีเวลาให้เราก็จะเริ่ม น่าจะเริ่มพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็จะเริ่มไปให้กำลังใจเพื่อนเป็นปกติ